วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ร้านอาหารรีวาย เก้าสิบ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายอาทิตย์ล้อมปกรณ์ ผู้บริหารหมู่บ้าน Perfect Lake View และร้าน เอ แอนด์ ที Auto Car พร้อมด้วยนายเมธาสิทธิ์ล้อมปกรณ์ลูกชาย ได้แถลงข่าวการจัดงานคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่แห่งปี Perfect Music Festival สองพันยี่สิบห้า โดยมีสื่อมวลชนและอินฟลูเอนเซอร์ในพื้นที่เข้าร่วมรับฟังอย่างคับคั่ง บรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเองคอนเสิร์ต Perfect Music Festival สองพันยี่สิบห้า มีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ณ ตลาดน้ำชุนทางขึ้นเขาค้อ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ นับเป็นเทศกาลดนตรีที่คนเพชรบูรณ์รอคอย โดยรวบรวมศิลปินชื่อดังระดับตำนานยุค เก้าสิบ อาทิ คาราบาว หมูพงเทพกระโดนชำนาญ แมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม ทอมดันดี และวง Why Not Seven มาร่วมสร้างความสุข สนุก และความทรงจำสุดพิเศษให้กับแฟนเพลงทุกวัยด้านมาตรการความปลอดภัยภายในงาน ถือเป็นจุดแข็งสำคัญ โดยได้รับการดูแลจากทีม เอส ที Smart Pro ภายใต้การกำกับของนายธนดลศรีโชติสกุล ที่ระดมเจ้าหน้าที่กาดกว่า หกสิบ นาย พร้อมติดตั้งกล้องวงจรปิดรอบพื้นที่งาน กล้องติดหน้าอกเจ้าหน้าที่ทุกนาย และระบบตรวจจับอาวุธบริเวณประตูทางเข้า รวมถึงใช้โดรนตรวจสอบพื้นที่ตลอดการจัดงาน เพื่อให้ผู้ชมมั่นใจในความปลอดภัยสูงสุดนายอาทิตย์ล้อมประกรณ์ผู้บริหารและหัวเรือใหญ่ของโครงการ กล่าวถึงเจตนารมณ์ในการจัดงานว่า Perfect Music Festival ไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตเพื่อความบันเทิง แต่ยังเป็นงานที่คนเพชรบูรณ์ร่วมสร้างบุญร่วมกัน ปีนี้จะมอบเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทให้แก่โรงพยาบาลก่อนเปิดงาน เพื่อสนับสนุนสาธารณประโยชน์และตอบแทนสังคม ซึ่งถือเป็นธรรมเนียมของเราทุกปีทั้งนี้สื่อมวลชนเพชรบูรณ์ขอชื่นชมแนวคิดและการจัดงานของผู้บริหาร Perfect Music Festival ที่ไม่เพียงมอบความสุขผ่านเสียงเพลง แต่ยังสร้างคุณค่าทางจิตใจแก่สังคมและชุมชน เป็นคอนเสิร์ตหนึ่งเดียวที่ชมได้บุญสนุกได้กุศลอย่างแท้จริง และขอเชิญชวนพี่น้องชาวเพชรบูรณ์และนักท่องเที่ยวทั่วประเทศ มาร่วมสัมผัสประสบการณ์ดนตรีแห่งปี ในงาน Perfect Music Festival สองพันยี่สิบห้า ณ ตลาดน้ำชุนทางขึ้นเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็สำหรับปีนี้นะครับงานคอนเสิร์ต Perfect Music Festival ของเราย่างเข้าสู่ปีที่สามนะครับ ก็ถือว่าเริ่มต้นจากครั้งแรกก็เป็นการลองลองเชิงดูก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีมากสำหรับ เอ่อคอศิลปินเพื่อชีวิตและก็ยุค เก้าสิบ ที่ในบ้านเรายังไม่มีใครจัด ซึ่งเราก็จัด อ่าเป็นครั้งแรกนะครับก็ได้การตอบรับจากพี่น้องจากเอ่อ แฟนๆเพลงของเอ่อเพื่อชีวิตและยุค เก้าสิบ เป็นอย่างดีนะครับ ก็ค่อยปรับปรุงมาปีแรกอาจจะขรุขระหน่อยนะครับ แต่พอปีที่สองก็เริ่มเข้าที่เข้าทางละ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่เราพร้อมที่จะลุยได้เต็มที่ละ รู้จุดอ่อนรู้จุดแข็งของของของพื้นที่แล้วก็ของศิลปิน แล้วก็ความต้องการของเอ่อพี่น้องในเอ่อนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวในจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะครับ ก็คือว่าในสำหรับปีนี้ก็ มีศิลปินที่ท่านชื่นชอบในยุค เก้าสิบ แล้วก็ยุค แปดสิบ นะครับ อย่างเช่นเอ่อเพื่อชีวิตก็จะเป็นในแนวของคนเดิมอยู่ก็คือยืนพื้นก็คือน้าแอดนะครับ วงคาราบาวนะครับ แล้วก็ เอ่อพงเทพกระโดนชำนาญ แล้วก็จะมีทอมดันดี แล้วก็อีกท่านก็คือโป่งหินเหล็กไฟนะครับ ส่วนปีนี้เข้ามาเข้ามา support ในเรื่องของร็อก เอาใจวัยรุ่นหน่อยนึงในยุค เก้าสิบ นะครับ ก็จะเป็น ร็อกเอ่อเป็นร็อกสตริงนะครับ จะมี อีทวงไฟมานะครับ แล้วก็จะมี เอ่อแมวจิรศักดิ์ แล้วก็ เอ่อมีกบแท็กซี่ แล้วก็อีกคนก็ เอ่อพี่เหน่ง Why Not Seven นะครับ ซึ่งจะมาได้ได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุคเราเรานะครับ กับยุคที่วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยก็จะได้ผสมผสานกันระหว่างเพื่อชีวิตกับสตริงในยุค เก้าสิบ นะครับ ตอนนี้กระแสการตอบรับในการจองบัตรนี้ดีมากๆนะครับสำหรับดนตรีเรา ตอนแรกก็ ที่มีการ drop ในเรื่องของการไว้อะไรต่างๆ เราก็คิดว่าเอ๊ะน่าจะ มีปัญหาซะแล้วอะไรเงี้ยฮะพอเริ่มผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ กระแสตอบรับขึ้นมาดีมาก ผมก็เลยมีความตอนแรกกะว่าจะ จะจะไม่จัดนะครับ จะหยุดไว้ก่อนนะครับ แต่พอมีกระแสเรียกร้องผมก็เลยลองจัดดู มันอาจจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสก็ได้นะครับ เพื่อให้คนมาเที่ยวในบ้านเรา และโดยเฉพาะคอนเสิร์ตเราเป็นคอนเสิร์ตเพื่อชีวิตและก็ ศิลปินยุคใน เก้าสิบ เนี่ยนะครับ ในเพชรบูรณ์ไม่มีใครจัดนะครับ ก็มีของเราที่เดียวนอกนั้นก็จะเป็นหลากหลายไปนะครับ และพื้นที่การจัดของเราบนที่ราบเป็นพื้นที่ราบนะครับ ทางขึ้นเขาค้อ เพราะฉะนั้นคนจะไปเที่ยวหรือคนจะไปเยี่ยมชมก็ก็จะปลอดภัยแล้วก็ไปง่ายมาง่าย สามารถมาชมแล้วกลับบ้านได้ ไม่ต้องหวาดเสียวในการขึ้นเขาหรืออะไรต่างๆนะครับ การคืนกำไร หรือว่าการให้กับสังคมและชุมชนก็ยังมีเหมือนเดิมในการบริจาครายได้ส่วนหนึ่งเราก็บริจาคให้กับทางโรงพยาบาลนะครับ ในมุมมองของผมนะครับว่า ในส่วนของ เอ่อการคืนกำไรหรือการทำให้สังคมในบ้านเราเนี่ยเพราะว่าแต่ละคนที่มาเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะมากันเยอะใช่ครับมันจะมากันเยอะแล้วก็มาทำ ทั้งเอารายได้เข้ามาจังหวัดเรา และก็ทำให้บรรยากาศในในเรื่องของ การเรื่องขยะเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่ผู้จัดอ่ะควรที่จะต้องคืนกำไรให้กับทางชุมชนของเรา ได้บ้างนะครับเพราะต่างคนบางทีมาจัดในพื้นที่เราแล้ว หอบแต่เงินกลับบ้าน ไม่ได้ มีอะไรที่จะ support ในชุมชนหรือจังหวัดเราเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนให้แต่ละผู้จัดที่มาจัดงานในจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยได้คืนกำไรให้กับท้องถิ่นท้องที่บ้างนะครับเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้คืนไม่ใช่ว่าได้กำไรแล้วก็เอากลับ เอากลับไปเลยแล้วก็ไม่ได้เหลียวแลเลยทิ้งภาระทิ้งมลภาวะทิ้งอะไรต่างๆให้กับคนเพชรบูรณ์ได้ เอ่อได้มาบำบัดกันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอยากจะฝากว่า หลังจากที่จัดงานแล้วทางจังหวัดควรจะมีมาตรการอะไรที่จะต้องคุยกับทางผู้จัดนะครับเพื่อให้ได้คืนกำไรให้กับสังคมเรานะครับทำอะไรให้กับบ้านเราได้บ้างนะครับสำหรับปีนี้นะครับทางเราก็บรรจงที่จะเอาศิลปินที่ทุกคนชื่นชอบนะครับ มาให้พี่น้องและนักท่องเที่ยวได้สนุกสนานในบรรยากาศ อากาศเย็นๆนะครับเพลินเพลงกับ งานเพลงเพื่อชีวิตและล็อกยุค เก้าสิบ สำหรับคนที่มีตั้งแต่อายุตั้งแต่ สามสิบ ปีจนถึง ห้า หก เจ็ดสิบ ปีนะครับได้สนุกสนานกันนะครับและปีนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ระบบแสงสีเสียงนะครับเราก็ จัดสรรมาโดยทางไอซ์โปรดักชั่นนะครับก็ได้นำระบบแสงสีเสียงระดับ ระดับโลกติดห้า ติดหนึ่งในห้าของอันดับโลกนะครับระบบเสียงของ Nexo นะฮะพี่น้องได้ฟังกันอย่างแค่เข้าไปฟังเสียงก็คุ้มครับสำหรับงานนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเราก็ยังมี ทีมรักษาความปลอดภัยจากกรุงเทพนะครับที่จะมาดูแล เรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับโดยจะมีทีมการ์ดประมาณห้าสิบ ห้าสิบท่านนะครับพร้อมกล้อง ซี ซี ที วี จับทั่วทั้งงานเลยนะครับเรื่องความปลอดภัยต่างๆนะครับแล้วก็ปีนี้สำหรับห้องน้ำนะครับที่มีปัญหาปีที่แล้วนะครับก็ต้องขออภัยด้วยปีนี้เราก็แยกเป็นสองฝั่งเพื่อรองรับกับพี่น้องเอ่อประมาณห้าสิบห้องเอ่อประมาณร้อยห้องนะครับสองฝั่งนะครับ และในส่วนของพื้นที่เราก็ปรับสนามเรียบร้อยแล้วนะครับปรับสนามเรียบร้อยแล้วปีที่แล้วคนที่มาเที่ยวงานคอนเสิร์ตเราประมาณ แปดพัน คนแต่ปีนี้เขากล่าวว่าน่าจะเยอะกว่าครับ ในเรื่องของอากาศด้วยในเรื่องของศิลปินด้วยในเรื่องของความพร้อมในพื้นที่ด้วยนะครับเรื่องการประชาสัมพันธ์เราก็ประชาสัมพันธ์ไปเยอะนะครับและอย่างคอนเสิร์ตเราก็ติดตลาดแล้วคนจะจ้องแล้วคนก็จะรอวันที่ทาง Perfect Music ที่จะต้องจัดกันปีต่อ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 ไปด้วยอะไรเงี้ยครับครับ ตอนนี้ก็เปิดให้จองอยู่นะครับนะครับ เปิดให้จองอยู่แล้วก็มีหน้างานด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ไม่พร้อมในเรื่องของอาจจะทางทางโซเชียลทางนั้นก็ไปซื้อบัตรหน้างานได้ครับ ครับ